พื้นที่นะครับได้ทราบถึงภยันตรายที่เกิดขึ้นจากคนร้ายนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ เคสกรณีที่มีการลักทรัพย์ในเคหสถานนะครับเป็นเคสที่ ก่อความเดือดร้อนนะครับให้กับชาวบ้านในเขต ส่วนรายละเอียดในขั้นตอนในการสืบสวนและการ จับกุมต่างๆเดี๋ยวผมให้สารวัตรรองผู้กำกับสืบเขาเป็นคนชี้แจงให้ทราบ
ยายนนะครับ ก็ได้รับแจ้งเหตุครับว่ามีคนร้ายนะครับขึ้นไปลักทรัพย์ภายในหมู่บ้านโกลเด้นนีโอนะครับ ตรง วงแหวนกาญจนานะครับ
สวยแต่รั่วก็ไม่ไหวเลย แต่มันรั่วเยอะนะแต่มันเล่น พี่จุ๋มพี่จัน
อะไรนะ
พี่จุ๋มพี่จัน
ใน2-3 วันมาเนี่ยเมื่อวานก็เข้าทั้งวัน เดี๋ยว อ๋อไปแล้ว
ท่านถ่ายก่อน ให้เขาถ่ายเลย
ทำแบบ ค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากชุมชน ทางโซน ทุ่งเศรษฐีเนี่ยเป็นชุมชนที่ค่อนข้างแออัดนะครับหายนะครับต่างๆนะครับ ก็มีทรัพย์สินต่างๆที่ถูกทุบทลายไปนะครับ โดยคนร้ายเนี่ย
น่าจะเป็นกระเพาะ
เสร็จเรียบร้อยเพิ่มขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในข้อหาเกี่ยวกับลักทรัพย์ในเคหสถานนะครับ ครับโดยใช้นะครับ เป็นหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในข้อหาเกี่ยวกับลักทรัพย์ในเคหสถานนะครับ ครับโดยใช้ยานพาหนะนะครับ คนร้ายนะครับเขาบอกว่าเขาติดการพนันแล้วก็มีเป็นหนี้สินอยู่นะครับ ต้องการที่จะเอาทรัพย์เนี่ยไปขายแล้วก็ชดใช้หนี้นะครับ
ถ้าพ้นโทษมาทางราชทัณฑ์เนี่ยเราจะประสานทางเราละ เราจะมีโครงการไปตรวจเยี่ยมนะครับ ตรวจเยี่ยมหรือว่าเขาเรียกว่าตรวจตรีวิชิตกุลชินวุฒิกุลนะครับผู้บังคับการตำรวจสมุทรปราการนะครับซึ่งท่านก็ห่วงใยนะครับตอนนี้กวดขันสายตรวจนะครับสายตรวจสายสืบและทุกชุดนะครับลง
เป๋ากุชชี่มีกระเป๋าโค้ทใบใหม่แล้วก็มีทองประมาณ5 บาทค่ะ
ปกติหมู่บ้านใหญ่ๆแบบนี้ ระบบรักษาความปลอดภัย
ก็เหมือนรปภเซตเนี้ยเขาจะเปลี่ยนบ่อยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จะแบบว่าไม่ค่อยเดินตรวจตาในหมู่บ้านเรา แล้วก็หละหลวมมากคือโดนขึ้นกลางวันแล้วบ้านอยู่ตรงหน้า
น้าป้อมยามป้อมรปภ
ป้อมหน้าป้อมยามเลยแล้วโดนนะคะ
เห็นบอกว่าก่อเหตุคือวันหนึ่ง 3-4 หลัง
บ้านนี่คนแรก
หลังแรกบ้านที่เขาหลังแรก
หลังแรก หลังแรกค่ะแล้วก็พออีกคืนวันหนึ่งก็เข้ามาอีกหลายหลังเลยค่ะประมาณ5 หลัง ค่ะก็เดินแบบสบายเลยแล้วรปภก็ไม่มาสงสัยเลยว่าเอ้ยนี่คนภายนอกนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ปกติเสียค่าส่วนกลางเท่าไหร่
20,000 กว่าบาทค่ะ
ต่
ต่อปี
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 อปี20,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ20,000 กว่าบาทเลย
อย่างพี่เสียหายเท่าไหร่ครับ
ของพี่ก็หลายแสนเลยค่ะเพราะว่าพระเครื่องก็หายไปทั้งยกเซตเลยข้างบนแต่นี่คือหลักๆทรัพย์สินที่ไม่ได้คือแน่นอนเงินทองกับเงินแล้วก็มีเงินบางส่วนที่เป็นเงินเยนดอลลาร์นี่เขาก็ไปแลกซูเปอร์ลิตหมดแล้ว
แต่ก็
อ่า
ตอนนี้รู้ว่าเจ้าที่จับได้ยังรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกอุ่นใจค่ะเพื่อนบ้านก็รู้สึกโอเคเพราะว่าต่างคนในหมู่บ้านไม่มีใครนอนเลยตั้งแต่เกิดเหตุมาผวาหมดเลยเพราะว่าเข้าบ้านเราแล้วพออีกวันหนึ่งก็ยังมาเข้าอีกซ้ำอีกแล้วก็ไปโกลเด้นสองอีก
ผวาหลอนค่ะ
อะไรวะหมายถึงว่าพอเกิดเหตุวันนี้วันรุ่งขึ้นก็โดนอีก
อีใช่
ใช่
งั้นแสดงว่ารปภไม่ได้ตรวจไม่ได้
ค่ะ ใช่ไม่ตรวจเหมือนไม่มีอะไรไม่มีการแจ้งให้ลูกบ้านทราบเลยว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยจนหนูต้องเป็นคนแจ้งในไลน์กลุ่มของหมู่บ้านเอง
ปกติมีนิติมีอะไรไหม
มีค่ะ
แล้ว
นิติก็ไม่แจ้งจนเราเนี่ยถึงเย็นแล้วว่าเอ้ยต้องแจ้งให้เพื่อนบ้านระวังแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ช่วยเลยไม่
ใช่เขา
save เราเลยค่ะ
ถูกค่ะ เขาต้องแจ้งเพราะว่าต้องระวังทรัพย์สินนะคะแต่เขาไม่ได้แจ้งเลย
แล้วบ้านพี่โดนคุณพี่โดนอะไร
บ้านของบ้านพี่เขาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็อีกวันมาบ้านหนูพอมาบ้านหนูเนี่ยเห็นที่หาไม่เจอคือพระเป็นทองคำอะค่ะแต่ว่าน่าจะประมาณสลึงหนึ่งนะคะแต่ว่ามีพระเครื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าพอเขาขึ้นไปชั้นสองเขาเจอกุมารเขาก็เลยหนีก่อน
อ๋อแล้วที่บ้านเลี้ยงกุมารไหม
มีเลี้ยงค่ะเลี้ยงเขาเห็นองค์ใหญ่เขาเจอแล้วเขาวิ่งโดดออก
เลี้ยงเลี้ยง หมายถึงเหมือนเขาเจ อกุมารยืนอยู่ก็เลยโดดออก
ใช่ใช่เขาบอกแบบนั้นนะคะว่าเขา
เป็นกุมารอะไรอะครับ
เป็นพี่จุกพี่จันวัดสวนหลวงค่ะ
พี่จุกพี่จัน
พี่จุกพี่จันที่มาเขาบอกว่าเขาเห็นสอง
องค์ครับ
เห็นสององค์แต่
ใช่
ของเราก็ยืนยันว่าเราเลี้ยงจริง
เราเลี้ยงค่ะเรามีค่ะจริงๆเรา
ก็คือเขาเจอแล้วก็วิ่งหนีเลยอ่ะ
เขาใช่เขาบอกตอนแรกเรานึกว่าเขาเจอในห้องพระแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ห้องพระที่ตรงบันไดเขายืนตัวใหญ่เท่าคน
อืม
ใหญ่กว่าคนอ่ะประมาณนั้นนะคะใช่เราก็เลยบอกว่าจริงเหรอ
ยืนยัน
อันเนี้ยที่บ้านค่ะพี่เลี้ยง
เขาเห็นเป็นรูปยังไงพี่
อ๋อ
เขาเห็นเป็นคน
เลี้ยงถือว่าน่าเลี้ยงนะ
อันนี้มาจากวัดนะคะพี่
ใช่
ถือว่าน่าเลี้ยง
เขาบอกว่าเขาเห็นแต่หนูจะเลี้ยงเขาทุกวันพระ
เลี้ยง เลี้ยงดีๆอ่ะเลี้ยงดีๆเจอไปเจอเราก็
เลี้ยงวันพระคือไหว้ทุกวันพระ
มองเราว่า มีคนพาช้างไป